เฮ้ยหลังจากคลิปที่แล้วนะครับนั่นก็คือ ทำไมผมออกแล้วเล่นใหม่นะเพราะว่า เพื่อนมันออกหมดเลยอะ จริงอะ เพื่อนออกหมดเลย เหลือแต่ผมคนเดียวเนี่ยเพื่อนไม่เก็บกุญแจมาแหละเฮ้ยถ่ายดิถ่ายดิเพื่อนถ่ายดิถ่ายดิถ่ายรูปถ่ายรูปหน่อยถ่ายรูป มันถ่ายรูปไม่ได้ ถ่าย แชะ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  เฮ้ยจริงดิ ทุกคนอันนี้ไม่งคนมาเยอะนะเนี่ย อ่ะไป ชึบชึบตรงนี้ทุกคนรู้ดีนะครับ มันจะเจอกับ นี่ไง <laughs> มันจะเจอกับเสียงนี้นะครับยิ่งช่วยกันก็ยิ่งเสร็จเร็วนะจริงๆ
สุดท้าย กระโดดเล่นไหลออกอีกครับ อินโดนีเซียมาแล้วครับอินโดนีเซีย
อุ้ยตกใจเพื่อน ดูว่าเงาอะไร เพื่อนหาเจอแล้วอันนี้
มาให้กับอภิวัตร พยายามจะพลิกหลบครับอัศดาวุฒิ โดนสกัดออกไปครับ อัศดาวุฒิแข้งบอลไปครับ
เสร็จไปเครื่องนึงแล้วครับ ไปอันต่อไปกันข้างนอกนะครับ
ก็ไม่ผ่านครับมานะ
ไปนอกกัน
มีงานให้ต้องแก้เกมเยอะเลยครับโค้ชคาร์ลอสเซซ่าของไทยพลิกหลบมาสวยมากครับมานะจังหวะนี้แล้วจะเลี้ยงอีกคนหนึ่งไม่ผ่านครับ
ไปนอกกัน
เล่นกันหมดเลยครับไปที่อินโดนีเซีย
นี่ไง
ช่องจะยืนกันอยู่กับไทย
เจอแล้ว
ต้องออกมาเซตกันใหม่ครับ
นี่ผมกดก่อนเลยนะเนี่ย
อัศดาวุฒิพลิกหลบมาได้เข้า
โอเค เรียบร้อย
คืนหลังมาใหม่รณชัยหลอกมา แล้วตวัดยิงลูกนี้โอ้โหยังปัดไปได้ครับอาบากีแล้วดูท่าดีใจของเขาครับ สะใจเลยนะครับโมฮัมหมัดอาบากี
ไปผมได้มาแล้วนะ
ดูจังหวะของปานะนะครับ ลูกนี้เนี่ยฟรีคิกเข้ากรอบครับแต่อาบากีก็ยังปัดได้ครับโอ้โห
โอ้ยโอ้ย ไป นี่ก็ EP นี้น่าจะยิ่งเสร็จแล้วนะเพราะ2 นาที ดูดิเพื่อนร่วมใจกันมาก
บอลของอินโดนีเซียจังหวะนี้
อีกแล้ว แล้วเนี่ย อุ้ยอะไร เมื่อกี้เห็นไหมอ่ะ ทุกคนเฮ้ยไม่โผล่มาต่อหน้าเลย เฮ้ยรถ เพื่อนไม่เปิดที่วัดโถ
สุภกรครับ
ดูดิเมื่อกี้เห็นไหมอ่ะที่มันโผล่มา jump scare เมื่อกี้
กฤษดา
มันโผล่มา jump scare ข้างหลังเลย
ที่สุภกร
เออจริงนะ เห็นไหมคนนี้เขายังเชื่อเลยหน้าตาดีมากไหนขอดูหน่อย
ยกมาจะให้กับ
<laughs> เดี๋ยวใจโอ้โหไม่คนดูด เฮ้ยเมื่อกี้เห็นเปล่าอ่ะ เออ อะไรเลย ว้า ซอบ <laughs> สู้อยู่ลืม ไปปิดปิดปิดเลยไป ปิดประตูปิด ปิดปิด ปิดประตู ปิดปิด อย่าเปิดนะอย่าคิดจะเปิดเลยนะ โอ้โห เล่นกันใช่ไหมเนี่ยวันนี้ รู้เรื่องนะได้ยินเสียงอยู่ จะเปิดทำไมเด้อ มาเล่นกันใช่ไหมเนี่ยวันนี้ ไม่ได้ล่าท้าผีแต่มาเล่น
เอาบอลครับโมฮัมหมัดแต่ว่าไม่ได้
อ่ะอยู่ห้องน้ำเพื่อนทนไม่ไหวแล้วนะขออยู่ในนี้แล้วกันนะบ๊ายบายเพื่อนบ๊ายบายนะบ๊ายบาย
ไทยพยายามจะ
โอ้
มีมาจังหวะ
ไอ้มืด มืดอยู่ข้างใน
ย้อนหลังมาเซตกันใหม่ครับ คทาวุฒิ ที่
นี่เขาเรียกว่าขังเพื่อน
สุภกร
ว้า
ขึ้นครับ
อุ้ยอะไรอะไร
อินโดนีเซียเกมรับมาดีมากเลยครับวันนี้ ไทยต้องพยายามให้มากขึ้นครับ
แม่
สุภกร
แม่ แม่อู้มืด
ไม่ติดเลยครับ
เพื่อนอยู่ไหน เพื่อนเขาแบงนะเพื่อน
สุภกร
เพื่อน
อินโดนีเซียติดมากครับ
อยู่ไหน
แล้วสับขาหลอกกฤษดาแต่ว่า
เพื่อน มันมืด
ผู้เล่นอินโด
เพื่อน
ยัดมาลูกนี้
เพื่อนไม่อยู่
ไม่มีช่องยิง
เพื่อนจะแกล้งกันเด้ ไหน อยู่นี่เปล่า
เอาครับ
อ๋อ เสร็จ
เอาไว้
เพื่อน อย่าแกล้งกันสิอ้าว อีกแล้วเหรอต้องหน่อย
เร่งเร้าแล้วนะครับแล้วไปขโมยมาได้ครับอินโดนีเซีย
วันนี้ก็เริ่มใหม่อีกแล้วนะ เปิดเปิดเปิด เฮ้ย เฮ้ยเมื่อกี้อะไร เพื่อนเหรอ โอเคเรียบร้อย มาแล้วกู เพื่อน ไปข้างนอกกัน เพื่อนเฮ้ยเราเจอของว่างเพื่อนเข้ามานี่ เฮ้ย ในนี้มีอะไรวะ มนุษย์ อี ติด แล้วตะขาติดขาติดโอ๊ย ว้า เพื่อนออกไปหมดแล้วอะ เดี๋ยวดิ ยังอยู่ครบ เฮ้ยเพื่อนออกเร็วจัง เพื่อนทำเรียบร้อยแล้วโอ้โหเพื่อนทำหมดเลย ทำคนเดียวอุ้ยตกใจกูอะไร อ๋อใบหน้าเรา เฮ้ยเพื่อนทำเร็วเนี่ยไปดูเด้อ เพื่อนเราอยู่นี่เรากำลังมา มันเดินช้าจังเลย เพื่อนไม่ทำอะไรเลยนะ ว่างอย่างเดียวอะโถว่าง ไปข้างใน เพื่อนไปข้างในกัน
ถึงขั้นเสียชีวิตได้เลยหรือเปล่าเนี่ยนะครับแล้วก็กลายเป็นว่ารักกันมากแต่สุดท้ายถูกดำเนินคดีก็ไม่ได้อยู่ด้วยกันอยู่ดีนะครับเดี๋ยวพักกันครู่หนึ่งครับ
ไปอุ้ยชึบ
ช่วงหน้าดูอีกหนึ่งคลิปเหตุการณ์เป็นกล้องหน้ารถของ
ไปเพื่อนปิดประตูอันซะ ปิดประตู ไปเข้าอะนะ เราเล่น
คันนี้ โอ้โหตกอกตกใจกันเลยนะครับ
ไม่เข้าบ้านเลยนะ
ตามให้ช่วงหน้าครับ
ยูจุ๊บโอ้ วางตรงไหนเนี่ย นี่ไงวางตรงนี้ เพื่อนอย่ามา เพื่อนชอบบัง เรียบร้อย ปึ๊บ ดูกล้องวงจรปิด อะไรอ่ะ นี่ต้อง ทนฟังเสียงนี้ตลอดกาลใช่ไหมเนี่ย โอเคเพลงไปเลยนะ หรือว่าจะเป็นปีอ่ะไปข้างนอกกันเพื่อนไปตามมาตามมา รู้นะไม่ได้เห็นด้วยตอนนั้นเห็นนะ ถ้าเพื่อนเห็นได้เพื่อนออกเลยนะ เพื่อนระวัง สุบสุบสุบ เพื่อนปิดปิดปิดเร็วเข้ามาเข้ามา มันมาแล้วปิด <laughs> ด่า อัดหน้าเลย ศพมันจะเข้ามา ก็ทำผิด ไอ้ใจเพื่อนมานี่ มานี่พวกเด็กฝึกหัด มานี่พวกเด็ก ฝึกหัดมานี่หน่อย ต้องหาเสื่อมมันต้องเอาตรงนี้อันนี้นี่ ถ้าเราต้องไปไหน เราต้องไปไหน อุ้ย ไม่รู้ทำไม ออกกันแล้วเหรอ ก็วันนี้ไม่ต้องเล่นกันแหละ พอวันนี้จบ